ตลเคยมีคำสั่งอยู่แล้วห้ามประพฤติปฏิบัติแบบนี้ ดังนั้นก็ขอให้ตำรวจ อย่าทำมันเสียศักดิ์ศรี เสียความภาคภูมิใจ และที่สำคัญที่สุด เสียภาพลักษณ์ต่อองค์กร ทำให้องค์กรเราเนี่ยขาดความเชื่อมั่น เลือเชื่อถือและศรัทธา
เรื่องการที่จะไปรับแต๊ะเอียเนี่ย โดยหลักการคือข้อกฎหมายมันไม่ได้ผิดอะไรหรอก แต่ว่ามันมีประเด็นเรื่องความไม่เหมาะสม ปัญหาของตำรวจก็มีปัญหาเรื่องภาพลักษณ์หลาย ๆ เรื่องอยู่แล้ว เรื่องนี้ยิ่งกลายเป็นเรื่องที่ไม่ระมัดระวังและทำให้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นได้
จากกรณีที่มีข่าวปรากฏในสื่อนะคะ ตำรวจแต่งเครื่องแบบไปรอรับแต๊ะเอียจากร้านค้านะคะ ก็ทำให้สังคมเนี่ยตั้งคำถามถึงความเหมาะสมค่ะว่าแต่งชุดตำรวจแต่งเครื่องแบบไปรอรับเงินแบบนี้จะดีหรือไม่ เพราะว่าหากตำรวจสามารถที่จะไปรับเงินจากบรรดาร้านค้าผู้ประกอบการ เอาเข้าจริงถ้าเขากระทำความผิดหรือกระทำการใดๆไม่เหมาะสม ก็จะต้องมีความเกรงอกเกรงใจกันหรือไม่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาหาคำตอบร่วมกันค่ะ ทั้งในมุมของนักกฎหมาย แล้วก็อดีตตำรวจค่ะว่าทั้งสองท่านเห็นต่างกันหรือคล้ายกันอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ
คือคืออย่างนี้ เอาพูดถ้าถ้าเป็นคำถาม เป็นคำตอบสุดท้ายเลยกำลังว่า ภาพเนี่ยมันเป็นภาพที่น่าเกลียด เป็นภาพที่ไม่ควรกระทำ และมันเกิดภาพลักษณ์ ความเสียหาย เสียหายต่อภาพลักษณ์ แต่ถ้าจะพูดถึงตามหลักการก่อน ว่า ให้มุมมองอยู่สามมุมมอง มุมมองแรก มันเป็นประเพณี หรือเปล่า อันที่สอง ผิดกฎหมายหรือไม่ อันที่สาม เสียภาพลักษณ์ ของ ตำรวจหรือไม่ เราต้องเข้าใจว่าตรุษจีน เป็นประเพณีของคนจีน เขาจะมีวันไหว้ วันเที่ยว วันจ่าย ดังนั้นคนจีนทุกคน เขาก็จะให้เงินอั่งเปา กับคนที่มีบุญคุณ หรือลูกหลานเพื่อเป็นสิริมงคล อันเนี้ยเป็นประเพณีที่ยาวนาน ดังนั้นไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียว ที่ นักธุรกิจหรือหรือกลุ่มคนจีนที่ทำประเพณีเขาก็ให้ทำอยู่แล้ว อันที่สองการไปรับ ผิดกฎหมายไหม ถามว่าไม่ผิด เพราะตามระเบียบกฎหมายบอกว่าต้องเกิน สามพัน กว่าบาทขึ้นไป แต่นี้มันอาจจะไปรับร้อยหนึ่ง หรือสองร้อยบาท ใช่ไหมครับ ถามว่าไม่ผิดกฎหมาย เพราะถ้าจะรับ ต้องผิดกฎหมายคือไปเรียกรับ ไปเรียกรับ ผลประโยชน์ หรือการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ อันเนี้ยผิดกฎหมาย อันที่สามเสียภาพลักษณ์ไหมเสียแน่นอน เพราะเราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ การไปรับเงินแต่งเครื่องแบบไปรับเงิน มันให้ภาพลักษณ์นี่เสียหายแล้วถ้าเกิดเราไปรับเงิน กับคน ที่นับถืออาจจะเชื้อสายจีนแล้วกระทำผิดกฎหมาย สุ่มเสี่ยง ต่อผิดกฎหมายและยิ่งสมัยนี้แล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่า เทาหรือดำเป็นอย่างไรการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปรับ อันเนี้ย มันเกิดความเสียหายแน่นอน ดังนั้นก็อยากจะให้มุมมองอยู่สามมุมมอง หนึ่งเป็นประเพณีหรือไม่ สองผิดกฎหมายหรือไม่ สาม เสียภาพลักษณ์ หรือไม่ในฐานะเป็นผู้รักษากฎหมาย และเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ต้องให้มุมมองอยู่สามมุมครับ คือจริงๆแล้ว ตำรวจก็มีคำสั่งอยู่แล้ว ผมคิดว่ามีคำสั่งเพราะเรื่องแบบนี้มันเกิดหลายครั้งแล้วตลเคยมีคำสั่งอยู่แล้วห้ามประพฤติปฏิบัติแบบนี้ ดังนั้นก็ขอให้ตำรวจ อย่าทำ มันเสียศักดิ์ศรี เสียความภาคภูมิใจ และที่สำคัญที่สุด เสียภาพลักษณ์ต่อองค์กร ทำให้องค์กรเราเนี่ยขาดความเชื่อมั่น เลือเชื่อถือและศรัทธาขอให้เลิกซะน้องๆ
เหตุการณ์มันเคยเกิดเมื่อหลายปีมาแล้วล่ะคือมีการไปเข้าแถวรับที่บ้านของผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งนะฮะซึ่งตรงนั้นเราก็มองว่าผมตัวผมเนี่ยมองว่ามันมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะ ใช่ไหมเขาแจกไงก็ไม่เหมาะเพราะตัวเองเป็น เป็นเจ้าพนักงานแล้วก็ไปยืนเข้าแถวเป็นเป็นหลายสิบคนเพื่อจะรับเงินจากผู้มีอิทธิพลซึ่งถูกตั้งคำถามเรื่องการประกอบอาชีพด้วยในขณะนั้นนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยไอ้เรื่องการไปรับแต๊ะเอียของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็เป็นภาพที่มันไม่งามว่าไปด้วยเหตุอะไร เนี่ยเพราะถ้าจะไปรับด้วยการที่คุณไม่แต่งเครื่องแบบนี้อันนั้นก็ก็สามารถไปรับได้ นะเพราะฉะนั้นในเรื่อง เรื่องการที่จะไปรับแต๊ะเอียเนี่ย โดยหลักการคือข้อกฎหมายมันไม่ได้ผิดอะไรหรอกแต่ว่ามันมีประเด็นเรื่องความไม่เหมาะสมเกิดขึ้น นะครับ ผมเคยเจอภาพของสน.หนึ่งนะครับที่ ตำรวจเนี่ยขี่ออกมาจากออกออกจากมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ออกจากสน.พร้อมๆกันนะสี่สิบห้าสิบคันนะแล้วก็วิ่งระหว่างวิ่งขับตามขบวนรถตำรวจทั้งหลายที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยก็เพราะว่าเลี้ยวเข้าไปร้านนั้นร้านนี้ในช่วง ในช่วงของการ จีนอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นภาพที่ไม่น่าดูเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็คิดว่า ทางผู้บังคับบัญชาคงต้อง กำชับนะในแง่ภาพลักษณ์เนี่ยที่ ปัญหาของตำรวจก็มีปัญหาเรื่องภาพลักษณ์หลายๆเรื่องอยู่แล้วเรื่องนี้ยิ่งกลายเป็นเรื่องที่ไม่ระมัดระวังและทำให้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นได้ ควรจะออกมาตรการอะไรๆอะไรให้เรียบร้อยฮะว่าการทำแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องไม่เหมาะสมและไม่พึงกระทำหรือถ้าจะทำคุณก็ต้องทำในเวลา ในเวลาที่ไม่ใช่เวลาของราชการการแต่งเครื่องแบบออกไปรับอย่างนั้นภาพลักษณ์ยิ่งดูไม่ดีใหญ่นะผมคิดว่าควรจะมีมาตรการอะไรออกมาเหมือนกันสำหรับสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ